เราจะไปคืออำเภอไชยาครับ เวลาเราพูดถึงอารยธรรมทะเลตะวันออก สิ่งแรกที่เราจะนึกถึงโดยเฉพาะการศึกษาประวัติศาสตร์ในพื้นที่นั่นก็คือวัฒนธรรมศรีวิชัย ซึ่งมีความเก่าแก่อย่างน้อย 1,000 ปีในพื้นที่บริเวณคาบสมุทรภาคใต้ของไทย รวมไปถึงหมู่เกาะในพื้นที่ของมาเลเซียและอินโดนีเซียครับ ซึ่งแนวคิดบางประการของนักประวัติศาสตร์ นักโบราณคดีก็บอกว่าพื้นที่อำเภอไชยานี่แหละคือศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัยในอดีต เพราะฉะนั้นทัวร์อารยธรรมชายฝั่งทะเลตะวันออกของเราในวันนี้จึงตั้งใจพาทุกคนไปที่อำเภอไชยาที่แรกครับ ที่แรกที่เราจะไปครับพระบรมธาตุไชยาครับเป็นร่องรอยของศิลปะศรีวิชัย ซึ่งรูปแบบที่เราปรากฏให้เห็นในปัจจุบันเป็นรูปแบบที่ถูกซ่อมแซมในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ยังมีการประดับสถูปจำลองตามคติการสร้างศาสนสถานของศิลปะ ศรีวิชัยนะครับที่เป็นศาสนสถานฮินดู ซึ่งในพื้นที่หมู่เกาะชวาพี่อุ๋มจะทราบดีว่าเราจะเรียกศาสนสถานฮินดูว่าจันทีนั่นเองนะครับ